พี่ปล่อยท่าสออเด้อร์เพิ่งมาปล่อยท่าสออเด้อโอ้ยบใมีบอมีหยาดอยู่แล้วเออบอมีหยาดอยู่แล้วฉันจะฆ่าเธอด้วยลูกศิษย์ผู่ไปเลยอย่ามาขึงกับผันนุ่มไปเลย

มานี่มาหี่มาหนิมาห้ยเข็ดมาเปิดโตเอื่อยเลยสวัสดีค่ะแอดมินงามแอดมินสีสะเกตนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับแอดมินอุดรนะครับผมสวัสดีค่ะโอ๊มันขึออมามันมืดโอ้มันมื เด๋ยวเด๋ยวพอพอเลยพอพอเดี๋ยวข้อขาดตัวนี้ไปได้ลิเบโร่นะครับประจำทีมงานนะครับผมเเววลาาิไม่่ป็นถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่นัตตีได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ